จากัน ผมเลี้ยงมันมามันเชื่อฟังผม
มึงไปเลย
ผมเอง
มึงเป็นพ่อมันดูสิมันจะเชื่อมึงไหม
อ้าว เดี๋ยวมึงเรียกมันขึ้นมาเลยโจ๊ก
รอแป๊บ
ถึงเนื้อถึงตัว
ลูกพ่อกันน่ะต้องคุยรู้เรื่อง
ไป มึงยิ้มไม่ใคร
ขอถ่ายรูป
ขึ้นเร็ว ไป ไปบ้านขึ้นลูก เร็วขึ้นบ้านเลยเขาเรียก เร็วดิ มึงกับมึงมันเดือไหม
ไอ้ไอ้ที่เอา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 
จะโดนตาย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะโอ้มันมันมันเสียใจครับลูกไม่รัก
ใบที่พ่อ ใบที่พ่อ
ไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจ
ใบที่พ่อ
ไหนบอกมันรักพ่อไง
เวรกรรมมันตามทันมัน
ไม่ช่วยเลย
นี่แหละมันทำกับพ่อมันแบบนี้เลย ไอ้เวร
เออพ่อ
ไม่มึงเรียกไม่ขึ้นแน่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้ว
หญิงน้อย ลองเรียกมาที่ลูก
ขนาด ขนาดเจ้าโจ๊กเป็นพ่อแท้ๆยังไม่ยอมขึ้น
อีหน้ามาเหรอ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักดูสิว่าเจ้าบ้านจะขึ้นมาอย่างไร
เออไปยืนภาคไปยืนภาคไป
เอาเอา
แล้วเหมือนท่านด้วย
แต่ป๊อกไม่ต้องหาแดกแล้ว
หญิงน้อยเหรอคะ เออ พี่ใบ